สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่รายการ SSC Timepiece นะครับ ในส่วนของ Micro Brand นะครับวันนี้นะครับหลังจากที่เราเล่าประวัติไปแล้วนะครับสองตอนเต็มๆนะครับก็วันนี้นะครับเราก็จะมาขยายนะครับว่านาฬิกา micro brand เนี่ยตั้งแต่หลังปี สองพันสิบ เป็นต้นมานะครับก็มีการพัฒนารูปแบบที่เป็นของตัวเองนะครับที่แบกแหกแบกแนวออกไปนะครับทั้งสายเอเชียนะครับแล้วก็สายยุโรปนะครับวันนี้เราจะมาโชว์สามเรือนนะครับ
ครับ
ครับวันนี้นะครับเราก็จะให้คุณไพรัตน์นะครับชี้ให้ดูครับว่านาฬิกาที่เป็นนาฬิกาดำน้ำแบบที่ทำใหม่คิดใหม่ นะครับเป็นยังไงครับคุณไพรัตน์ครับเชิญครับ
ครับเดี๋ยวเอาเรือนแรกก่อนเอาจาก ค่ายสิงคโปร์ก่อนนะครับ
ครับ
ก็คือตัวนี้ Zelos นั่นเองก็คือแบรนด์ Zelos นะครับ
ครับ
Zelos เนี่ยถือเป็นเอ่อเป็นนาฬิกา micro brand นะครับที่ทำนาฬิกา Tool Watch โดยเฉพาะนาฬิกาดำน้ำเนี่ย ค่อนข้างได้รับความนิยมค่อนข้างมากนะครับ
ครับ
กับตัวนี้ก็คือตัวที่ขึ้นชื่อมากก็คือตัว Hammerhead นะครับ
ครับ
ลักษณะของเคสจะเป็นทรงค่อนข้างเป็น cushion case นะครับ
ฮะ
อาจจะจะเราจะเห็นว่าคือสไตล์ของนาฬิกาเนี่ยจะไม่ไม่ค่อยเหมือนกับนาฬิกาดำน้ำในแบบดั้งเดิมสักเท่าไหร่อย่าง Rolex หรือ Blancpain หรืออะไรพวกนี้อันนี้ไม่ใช่เลยนะครับดูลักษณะเคสนะครับเป็นทรง เป็นทรงมีเหลี่ยมมุมค่อนข้างเยอะนะครับตัวนี้เนี่ยคือไซส์ สี่สิบสี่ มิลนะครับ แล้วก็มีความหนาค่อนข้างหนานะครับอันนี้หนารวมกระจกแล้วเนี่ย สิบ สิบเจ็ดจุดห้า มิลเลยนะครับ
ใช่ครับ
ขนาดความกว้างของสายเนี่ยคืออยู่ที่ ยี่สิบสอง นะครับแล้วก็ lug to lug อยู่ที่ สี่สิบเก้า นะครับ
ครับ
เคสก็คือจะเป็นเคสอย่างที่บอกนะครับมี bezel เป็นเป็นตัวนี้เป็นเคสบรอนซ์นะครับเพราะฉะนั้นก็คือ bezel ก็ทำเป็น full bronze เหมือนกันนะครับ นะครับนี่จะจะสังเกตเห็นว่าคือลักษณะของเคสเนี่ยจะไม่เหมือนกับนาฬิกาดำน้ำที่เรา คุยคุยกันไปในตอนก่อนหน้านะครับ โอเคถัดมาอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็น อันนี้เป็นค่ายทางฝรั่งเศสนะครับ
ครับ
แบรนด์ที่เรียกว่า Dietrich นะครับ Dietrich เนี่ยเดิมจะเป็นนาฬิกาเป็นสไตล์สไตล์ sport watch เป็น Extreme Watch นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มมาจับเริ่มหันมาจับนาฬิกาดำน้ำแล้วนี่เป็นรุ่นแรกของของ Dietrich นะครับรุ่น Skin เอส ดี นะครับ Skin Diver นั่นเองนะครับ ลักษณะของหน้าตาก็คือถึงแม้ตัวเคสเนี่ยจะดูค่อนข้างดั้งเดิมอยู่แต่ว่าคือความแปลกใหม่ก็คืออยู่ที่ บน dial design นะครับลักษณะของหน้าปัดจะเห็นว่าดีไซน์เนี่ยมีการ ใช้ หลักเวลาค่อนข้างแปลกออกไปนะครับ แล้วก็วัสดุของตัวหน้าปัดเนี่ยเอาเอาตัว sapphire glass มาทำนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือจะได้เอฟเฟกที่ที่ดูแล้วมีความลึกล้ำมีมิตินะครับ ในขณะเดียวกันก็คือ handset นะครับ ก็คือตัวเข็มเนี่ยก็ค่อนข้างโดดเด่นนะครับ เพราะว่าเป็นดีไซน์ใหม่เลยดูเหมือนดอกบัวนะครับนะครับ อันนี้ผมให้ดูด้านข้างนะครับ
ครับ
อ่าครับ
ก็เป็นอ่าเข็มที่เข็มชั่วโมงก็มีความเป็นคาเขาเรียกอะไรคาอะไรนะ
เอ่อ Cathedral
cathedral นิดนึงนะครับ
ก็ใกล้เคียงฮะคล้ายๆกันนะครับอ่า
ครับ ฮะ ครับ
โอเค
โอเคครับเรือถัดไปฮะ
ครับ เดี๋ยวเลื่อนถัดไปอันนี้ก็คือจะค่อนข้างแหวกแนวค่อนข้างมากเลยนะครับอันนี้คือแบรนด์กลับมาที่สิงคโปร์อีกครั้งหนึ่งคือ
ครับ
Boldr นะครับ
ครับ
B O L D R แต่ก็อ่านกันว่า Boulder นะครับ
ครับ
จะมาในสไตล์บอนบรอนซ์เหมือนกันนะครับ เคสเป็นบรอนซ์นะครับ แล้วก็เคสดีไซน์เนี่ยมีความเป็นเหลี่ยมมุมมีความคมเยอะยิ่งกว่า Sea Lord อีกนะครับ ซึ่งก็สไตล์ตัวเคสตัวนี้คือรุ่น Odyssey นะครับ Boldr Odyssey
ครับ
นะครับ เคสมาในขนาดที่ สี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับ ความกว้าง สี่สิบห้า นะครับ lug to lug อยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบสอง
ครับ
นะ โอเค ความหนานี่ก็ประมาณ สิบเจ็ด เหมือนกันนะครับ ค่อนข้างหนานะครับอันนี้ก็คือสไตล์ของนาฬิกาดำน้ำรุ่นใหม่ๆนะครับ ที่ทำออกมานะครับ
โอเคครับ
ครับ
ทุกท่านจะเห็นนะครับว่านาฬิกาตั้งแต่ปีสอง อ่า สองห้าหนึ่งศูนย์นะครับ มาจนถึงปี สองพันสิบแปด นะครับ ก็จะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่
อืมใช่ครับ
นะครับก็อย่างเช่นตัว Hammerhead นะครับ แล้วก็ตัว
ครับ
อ่า ตัว Boulder นะ Odyssey นะครับ
Odyssey ครับ
แต่ว่าพอหลังจากปี สองพัน อ่า สองพันยี่สิบ มาเป็นต้นมานะครับเทรนด์ก็กลับมาเป็นนาฬิกาทรงทรงที่มีขนาดเล็กลงนะครับก็คืออย่างกรณี
ครับ เล็กลงเล็กลงเรื่อยๆครับ
Dietrich นี่เองนะครับ
คือคือต้องบอกว่าคือที่ตอนช่วงที่นาฬิกาดำน้ำที่มีไซส์ค่อนข้างใหญ่เนี่ยก็คือได้อิทธิพลมาจาก Panerai ค่อนข้างเยอะเพราะช่วงนั้นเนี่ย
ครับ
Panerai ได้รับความนิยมมาก
อ่า ใช่ครับ
แล้ว Panerai เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่ชอบทำนาฬิกาที่ไซส์ใหญ่
ใช่ครับ
สี่สิบห้า สี่สิบสี่
ครับ
สี่สิบห้า ถึง สี่สิบเจ็ด เป็นหลักนะครับ
ครับ
ช่วงนั้นก็เลยนาฬิกาดำน้ำส่วนใหญ่ก็เลยจะทำออกมาไซส์ใหญ่ๆครับ
ครับ ครับ โอเคครับ ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เรายังมีตอนต่อไปนะครับ กับนาฬิกา
อ่า
การนาฬิกา อ่า ไดเวอร์นะครับ มาให้ท่านดูกันอีกนะครับ ถ้าท่านชอบรายการ SSC Timepiece ในส่วนของ Micro Brand นะครับ ช่วยคลิก subscribe แล้วก็คลิกกระดิ่งด้วยนะครับ
ครับ
แล้วเข้าไปเช็คในเว็บไซต์ของเรานะครับ ที่โชว์อยู่ข้างล่างนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ